สวัสดีครับ พี่ตั้มนะครับ อดิศักดิ์ทองหล่ำครับ เป็นวิศวกรโยธาครับ ก็มีธุรกิจขนส่งครับ มีร้านเหล้า แล้วก็มีทำงานรับออกแบบบ้าง มีธุรกิจอยู่ สามสี่ ตัวครับ ประมาณนี้ ตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเรามีความชอบในเรื่องของระบบเสียงอะไรก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีเครื่องเสียงเป็นของตัวเอง ก็เลยเริ่มเก็บสะสมเก็บตังค์นะครับ ซื้อก็พยายามหาแบรนด์ที่ตัวเองชอบ แต่ถามว่าชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ จนเราโตมีความแข็งแรงเรื่องทางด้านการเงินพร้อมแล้วก็ก็เลยลองลงทุนแล้วก็ทำเรื่องพวกนี้ครับ เพิ่งรู้จัก วี แอล ไม่นานก็ตอนแรกที่เจอ วี แอล ก็ก็ยังบอกตัวเองว่าเราไปทำอะไรอยู่ทำไมไม่ไม่รู้จักแบรนด์นี้ เพราะก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนมาหลายยี่ห้อน่าจะถ้าจำได้ประมาณสี่ยี่ห้อ ก็หลักๆตอนนี้ก่อนจะเป็น วี แอล ก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด ซึ่งพอเรามานั่งฟังจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ไม่ตอบโจทย์ยังไม่ยังไม่ชอบยังไม่เข้า character เรา จนเมื่อตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วได้มารู้จักแบรนด์ของ วี แอล จากการไปไปฟังเสียง ก็เรารู้สึกว่าเราก็เลยอุทานออกมาแบบบ้านๆว่าโอ้โหเราไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมเราไม่เคยเจอ หลังจากนั้นก็ใช้เวลาศึกษา วี แอล ไม่นานประมาณหนึ่งเดือนครับในการตัดสินใจที่จะเลือกแบรนด์นี้ก็หลังจากนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่ผิดหวัง ผมกล้าพูดว่าผมมีงานทุกอาทิตย์ แล้วก็เสียงตอบรับจากลูกค้าเวลาเราไปก็ตอบโจทย์เขาว่าเขาก็ชอบในน้ำเสียงของ วี แอล ครับ ลองมาหลายยี่ห้ออย่างที่บอกหลายแบรนด์แบรนด์ต่างชาติแล้วเราก็เราก็ใช้มาสองแบรนด์ มีความรู้สึกว่า วี แอล เป็นแบรนด์ของคนไทยครับที่เราก็เป็นคนไทยทำไมเราไม่ไม่สนับสนุนคนไทย ซึ่งเสียงที่เราได้เป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าครับว่าของที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ วัฒนธรรมการกินภาษาอากาศก็ต่างจากบ้านเรา เช่นเดียวกันครับ นี่คือบ้านเราการทำ sound การทำเสียง ผมมองว่า วี แอล ทำได้ตอบโจทย์ของคนไทยที่มี character ความเป็นไทย แล้วเสียงที่ได้ออกมามันใช่ นี่แหละคือคือคนไทย ครั้งแรกอยู่ที่ใกล้ๆบ้านเลยครับ ใกล้บ้านเป็นสนามบอลที่ที่เรามีโอกาสได้เอาเครื่องเสียงไปบริการเขา ซึ่งซึ่งเราไม่ได้เอา วี แอล ไปนะ ผมเอาแบรนด์ของต่างต่างประเทศเลย ซึ่งแพงกว่าแน่นอนในในมุมมองของว่าการเห็นยี่ห้อนี้ เราก็ไปฟังก็ก็โอเคก็รู้สึกว่าเป็นงาน outdoor เราไม่โอเค แต่ก็มองมันก็ผ่านไปได้ จนอีกผ่านอีกสัปดาห์หนึ่งเรามีโอกาสได้กลับไปที่เดิมแล้วไปเจออีกวงหนึ่งเขาเล่น ซึ่งใช้ วี แอล เราก็แบบโหแบบเราก็บอกว่ากูทำอะไรอยู่วะเนี่ย หลังจากนั้นนั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มว่าเริ่มไปฟังแล้วที่ไหนมีงานของ วี แอล ก็ก็ไปฟังแล้วก็ศึกษาแล้วก็คิดว่าตัดสินใจไม่ไม่ไม่ผิดละกับกับ วี แอล ครับ ก็ไม่เคยเจอน่าจะเป็นครั้งแรกที่ที่ตั้งแต่เราอยู่ในวงการนี้มา สิบเอ็ด ปีแล้ว เป็นการบริการหลังการขายที่ว่าผมผมมีความสุขแล้วต้องขอบพระคุณมากๆที่ดูแลกันดีขนาดนี้นะครับเท่าที่ได้ฟังก็ดีครับแล้วถูกใจครับ วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทีมงาน วี แอล ทุกๆท่านครับแล้วก็ประทับใจที่บริการหลังการขาย เยี่ยมยอดครับขอบพระคุณมากขอบคุณพี่รองมากครับขอบคุณมากขอบคุณครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับก็เป็นวงดนตรีอยู่ที่จังหวัดนนนนทบุรีครับก็มีทั้งเล่นรับสดรับคอมทุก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 รูปแบบตอนนี้ก็พยายามที่จะพัฒนาระบบเสียงเพื่อให้ตอบโจทย์กับทางลูกค้าก็จะทำให้ดีที่สุดคืนความสุขให้กับลูกค้าให้กับเจ้าภาพทุกท่านที่ให้โอกาสตั้มมิวสิกนนทบุรีเข้าไปรับใช้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับหรือถ้าเป็น Facebook ผมก็ชื่อผมครับอดิศักดิ์ทองลำพิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปได้เลยครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันครับ